สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องผู้การนุกเช่นเคยนะครับผม ถ้าไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามนะเพจ Suzuki กาฬสินธุ์ออโต้คาร์นะครับแล้วก็ Line @Suzuki กาฬสินธุ์ออโต้คาร์ แล้วก็ Instagram Suzuki กาฬสินธุ์ออโต้คาร์นะครับหรือเบอร์ติดต่อผมได้เลยนะสนใจรถก็ 0981010446 นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Ciaz RS ตัวนี้เลยนะครับเป็น gen ใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว ใหม่ของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ของยุคนี้เลยก็ว่าได้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสวยภาพลักษณ์นะครับทั้งภาพลักษณ์ภายในและก็ภาพลักษณ์ภายนอกนะครับสวยงาม ตัวนี้เนาะเรามาดูว่า Ciaz RS ให้อะไรเรามาบ้างนะครับผมเบื้องต้นนะ ด้านหน้านะมาพร้อมกับ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มี LED มาให้ด้วยนะครับผม นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ นะครับ พร้อม โครเมียมนะครับครอบไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับส่วนตัวนี้ก็ตัดผ่านเส้นโครเมียมสวยงามมากนะตัวนี้เนาะ ตัดกับรับกับ ไฟหน้าอย่างลงตัวเลยก็ว่าได้นะครับตรงจุดนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่เครื่อง 1,242 ซีซีนะครับหรือเทียบเท่ากับเครื่อง 1,250 ซีซีนะครับแล้วก็ ตัวนี้ อยู่ที่ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับตัวนี้ 91 แรงม้านะครับตัวนี้นะแรงบิดนิวตัน อยู่ที่ 118 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมคุ้มตรงที่ 1 ประหยัดน้ำมัน 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตรงจุดนี้เนาะเบื้องต้นเลยนะที่ให้มาคุ้มตั้งแต่ข้างหน้าละนะครับเบื้องต้นคุ้มมากนะครับตรงจุดนี้เนาะแล้วก็ถัดมานะเขาให้อะไรมาอีกนะ ในส่วนของล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอย ขอบ 16 นิ้วรมดำมาให้เพิ่มความสวยหรูความสปอร์ตนะงดงามนะครับตรงจุดนี้แล้วก็ถัดมานะ ไฟเลี้ยวเป็นติดที่กระจกมองข้างเลยนะครับก็สวยงามนะครับทีนี้ถัดมานะคิ้วกระจก โครเมียมนะตัดรับกับประตูหลังเลยนะครับตรงจุดนี้แล้วก็มือจับ นะมือจับก็จะเป็นมือจับโครเมียมนะครับ พร้อมอะไรพร้อม ปุ่ม ล็อกรถปลดล็อกรถ keyless entry นะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับด้านนอกนะก็ดูสวยงามอันนี้เป็นรถ test drive นะครับเป็นรถ test drive นะด้านในนะก็เริ่มตั้งแต่ระบบไฟฟ้ารอบคันถัดมานะมีปรับระดับไฟสูงต่ำนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์ให้นะครับแล้วก็ปุ่ม start stop นะครับมาให้นะครับปุ่ม start stop มาให้นะครับทีนี้ถัดมาพวงมาลัยนะ พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านหุ้มหนังนะครับพร้อม multifunction บนพวงมาลัยมาให้ด้วยนะครับตรงจุดนี้เนาะเพลิดเพลินเลยแหละกับการฟังเพลงนะครับส่วนมาตรวัดนะครับก็ออกแบบสไตล์สวยหรูมาให้ดูสบายตานะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือหน้าจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็แอร์ปรับอากาศอัตโนมัติมาให้เพิ่มเติมก็คือจะเป็นระบบเกียร์ CVT มาให้นะครับแล้วก็ ที่วางแก้วน้ำนะครับที่เก็บแก้วน้ำก็จะมีให้ 8 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีช่องสำรองไฟ 12 โวลต์มาให้ด้วยเครื่องเสียงก็มี AUX แล้วก็มี USB มาให้ด้วยนะครับตรงจุดนี้มาให้เนาะพร้อมเบาะหนังมาให้ด้วยนะครับตรงจุดนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์เบาะที่สวยหรูแล้วก็ทำความสะอาดง่ายก็จะเป็นเบาะหนังมาให้นะครับตัวนี้ ก็เพิ่มความสปอร์ตให้เข้ากับตัวพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนังนะครับตรงจุดนี้ก็มีเบาะหนังมาให้ นะครับในส่วนของด้านหลังเนาะด้านหลังก็จะมีช่องแอร์นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ ที่เสียบไฟสำรองนะครับมาให้นะครับไฟสำรอง 12 โวลต์มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่พักแขนมาให้นะครับที่พักแขนวางแก้วน้ำมาให้เป็นที่พักแขนที่ดู perfect นะเก็บได้ง่ายนะครับตรงจุดนี้ นะครับในส่วนของด้านหลังนะทีนี้ด้านหลังนะด้านหลังมาให้เลยตัวนี้ เนาะ ที่สวยหรูที่ดู มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังมาให้ที่แบบสวยงามนะแล้วก็เป็นสเกิร์ตให้รอบคัน นะครับสเกิร์ตมาให้รอบคัน ที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นก็เป็นตัวโครเมียมนะตัดผ่านให้ด้วยนะครับรับกับไฟท้ายนะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับตรงจุดนี้แล้วก็ในส่วนของที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับตรงจุดนี้ เนาะ สามารถเก็บ สัมภาระได้นะครับถ้าคิดเป็นลิตรก็อยู่ที่565 ลิตรนะครับตรงจุดนี้ก็เบื้องต้น นะเรามาดูกันทั้งหมดแล้วครบหมดแล้วเรามาดูว่าแคมเปญมีอะไรบ้างในเดือนนี้นะครับแคมเปญมีอะไรบ้าง ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับตรงจุดนี้ เนาะ เบื้องต้นนะ เริ่มดาวที่0 บาทนะครับ พนักงานข้าราชการ นะครับ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับตรงจุดนี้มีส่วนลดเพิ่มให้ 20,000 บาทนะครับตรงจุดนี้ ดาว0 บาทคันนี้เลยนะคันนี้เลยดาว0 บาทนะครับผ่อนงวดอยู่ที่เดือนละ 4,600 บาทเริ่มต้นที่ 4,600 บาทนะครับถ้าลูกค้าเป็นพนักงานราชการ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับตรงจุดนี้รับไปเลยนะส่วนลดพิเศษเลย 20,000 บาทเต็มๆไปเลยนะครับหรือเอาเงิน 20,000 บาทกลับบ้านไปได้เลยนะครับตรงจุดนี้หรือดาว0 บาทเลือกผ่อนงวดคงที่84 เดือนอยู่ที่เดือนละ 9,400 บาทนะครับ84 เดือนฟรีดาวไม่ต้องดาวทุกอาชีพ ย้ำนะทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพนะได้แบบนี้ไปเลยนะไม่ต้องดาวนะครับค่างวด 9,400 บาทไม่ต้องดาวเอาแบบนี้ไปเลย นะครับ แล้วถ้าเป็นข้าราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจพนักงานราชการรับเงินกลับบ้านไปเลย 20,000 บาท นะครับตรงจุดนี้เราให้ลูกค้ากันเต็มๆไปเลยนะ ก็เบื้องต้นนะครับ ฝากลูกค้า ติดตามด้วยนะครับเงื่อนไขดีๆแคมเปญดีๆทุกอาชีพ สู้ทุกคันดันทุกเคส ผ่านแน่นอน 100% นะบอกได้คำเดียวเลยนะครับตรงจุดนี้ ดาว0 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,600 บาท นะครับหรือเลือกผ่อนค่างวดอยู่ที่เดือนละ 9,400 บาทนะครับเบื้องต้นเลยนะสำหรับคันนี้มีกี่สีมี3สีมีสีขาวสีดำ และก็สีแดงนะครับตรงจุดนี้สามารถที่จะเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์นะครับหรือติดตามช่องผู้การนุกซูซูกินะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์แล้วก็ LINE แอดซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์แล้วก็อินสตาแกรมซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์หรือติดต่อผ่านทางเบอร์ผมได้เลยนะ 0981010446 นะครับผมฝากติดตามด้วยใครที่ดูช่องผมอยู่ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ